ครับมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดนะครับในปีนี้ก็ดำเนินมาถึงปีที่ สิบสี่ แล้วสำหรับการประกวดเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในปีนี้ยังอยู่ภายใต้แนวคิดเกษตรนวัตกรรมเพื่อความสุขยั่งยืนครับโดยยังคงมุ่งเน้นการพัฒนาด้านการเกษตรที่มีเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานมากขึ้นในปีนี้ครับในปีนี้มูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดผนึกกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และ ดีแทค จัดโครงการคัดเลือกเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สิบสี่ ภายใต้แนวคิดเกษตรนวัตกรรมเพื่อความสุขยั่งยืนพร้อมประกาศผลรางวัลเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดดีเด่นตามเป้าหมายอุดมการณ์สำนึกรักบ้านเกิดมุ่งมั่นตอบแทนคุณแผ่นดินโดยคุณบุญชัยเบญจรงคกุลประธานกรรมการมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดกล่าวว่ามูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดได้จัดกิจกรรมต่อสังคมยาวนานต่อเนื่องมากว่า ยี่สิบสาม ปี และโครงการการคัดเลือกเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดซึ่งปีนี้ถือเป็นปีที่ สิบสี่ ปัจจุบันมีเครือข่ายเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดประสบความสำเร็จในอาชีพเกษตรกรจำนวนมากตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นหลักในโครงการการคัดเลือกเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดในทุกปีเพื่อยกย่องการประกาศเกียรติคุณเกษตรกรต้นแบบต่อสาธารณชนให้เป็นที่รู้จักและเป็นแบบอย่างที่ดีส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงขณะที่การจัดงานในปีหน้าหรือปีที่ สิบห้า เตรียมขยายไปสู่เกษตรแปลงใหญ่เพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้นในด้านการตลาดอย่างไรก็ตามมองว่าประเทศไทยนั้นยังคงเหมาะสมกับการพัฒนาด้านการเกษตรควบคู่ไปกับภาคการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประเทศ
การการจัดงานในปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบสี่ นะครับ เอ่อ ก็ยังไม่ใช่เป็นปีสุดท้าย ยังเพียงต้องทำต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ทุกปีเราก็จะเรียนรู้ใหม่ๆว่า กลุ่ม Young Farmer เขาไปถึงไหนกันแล้วนะฮะ เกษตรกรเอ่อเริ่มเข้าไปใช้องค์ความรู้ใหม่ๆเนี่ย เข้าไปพัฒนาเพื่อให้เป็นอาชีพที่ยั่งยืนอาชีพที่มี ความมั่ง มั่งคั่งมากขึ้น ผมคิดว่ารายย่อยเราทำสิบสี่ปีแล้วเนาะ ปีหน้าน่าจะไปรายใหญ่ไปเลย เพราะรายใหญ่ไม่ใช่ว่าทำปีเดียวแล้วมันจะครบ ทุกประเภทนะ รายใหญ่อาจจะต้องทำสักสามปีด้วยซ้ำไป แต่ว่าสามปีนี่เราน่าจะถึงจุดที่ เทคโนโลยี ถึงระดับ หกจี แล้ว หกจี นี่คือคือ สุดยอดละของเทคโนโลยีที่จะ เสิร์ฟในทศวรรษข้างหน้าเนี่ย
ด้านนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักภาคการเกษตรของประเทศยังคงมีจุดมุ่งหมาย ในการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรและสถาบันเกษตรกร เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์เกษตรกรมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืน เพื่อมีเป้าวัตถุประสงค์ให้เกษตรกรหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละสิบต่อปี พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนภาคการเกษตรในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ผ่านการขับเคลื่อนวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตร มุ่งสู่เกษตร สี่จุดศูนย์
ปีนี้ภายใต้หัวข้อเกษตรนวัตกรรมความสุขยั่งยืนนะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จมากแล้วก็ได้มีการคัดเลือกประกวด เกษตรกรทั่วทั้งประเทศนะครับจนกระทั่ง ได้ท็อป สิบ แล้วก็ได้ผู้ชนะเลิศรองชนะเลิศแล้วก็รองอันดับสอง ที่มีความเหมาะสมมากไม่ใช่เพียงแค่การใช้เทคโนโลยีในการปรับปรุงการผลิต หรือการแปรรูป แต่ว่าได้ใส่ในเรื่องของนวัตกรรมความคิด เศรษฐกิจสร้างสรรค์ แล้วก็การพัฒนาโมเดลธุรกิจซึ่งก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมทางการบริหารด้วยนะครับ เพื่อให้มีรายได้อย่างยั่งยืนและก็ขยายความร่วมมือในการยกระดับ การกินดีอยู่ดีนะครับให้กับชุมชนด้วย
โดยในวันนี้นั้นภาพรวมการจัดงานครับสำหรับรางวัลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้ารางวัลชนะเลิศได้แก่คุณประสิทธิ์ไก่นอกเกษตรกรจากโกโก้นางัวจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นเกษตรกรที่ใช้นวัตกรรมทางความคิดปรับ mindset สร้างระบบนิเวศให้ทั้งคนและต้นไม้อยู่ในสิ่งแวดล้อมได้ด้วยตัวเอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคุณจตุรงค์จันมาเกษตรกรจากสวนน้ำห้อยจังหวัดยโสธรซึ่งเกษตรกรนักคิดค้นพัฒนานำไปสู่การทำเกษตรอินทรีย์โดยใช้นวัตกรรมเครื่องจักรทางการเกษตรในกระบวนการผลิตข้าวตั้งแต่เริ่มปลูกจนเก็บเกี่ยวผลผลิตและรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองคุณธนาสิทธิ์สอนสุภาสวนลุงไข่เกษตรอินทรีย์จังหวัดชุมพรหนุ่มไอทีผู้ผันตัวเองเป็นเกษตรกรเต็มตัวสานต่อสวนกาแฟจากคุณพ่อนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อให้พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน